ช่วงเคล็ดลับทำกิน
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงเคล็ดลับทำกินกับรายการทำหากินในวันนี้นะครับ เรายังอยู่กับบังมูฮำหมัด พุ่มอ่อนนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาใช้สถานที่ที่เดิมนะครับ ที่ร้านโพลีเคมคาเฟ่ ซึ่งต้องขอขอบคุณร้านโพลีเคมคาเฟ่นะครับซึ่งได้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ ร้านโพลีเคมคาเฟ่ท่านผู้ชมครับ ตั้งอยู่บนถนนเจ้าคุณทหารนะครับ ในส่วนของเจ้าคุณปาร์คสำหรับการพูดคุยวันนี้ บางมูฮำหมัดมีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมมากมายเลยทีเดียว ในเบื้องต้นตรงนี้ให้บางมูฮำหมัดทักทายกับท่านผู้ชมก่อนครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
ครับขอบคุณบังมากๆเลยนะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราติดค้างกับท่านผู้ชมไว้ว่า บังมูฮำหมัดก็นอกจากเป็นพนักงานประจำของการบินไทยแล้ว
ครับ
ตอนนี้ในตำแหน่งของผู้บริหารเนี่ยในอดีตก็เคยเป็นเจ้าของและก็ผู้ประกอบการกิจการร้านอาหาร
กิจการ ครับ ร้านอาหารใช่ครับ
อยากให้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าจะพัดจะผูยังไงเกิดขึ้น และวันนี้ยังมีอยู่ไหมธุรกิจตัวนี้ครับ
อ๋อครับ ต้องเรียกว่าตระกูลผมเนี่ยเป็นตระกูลทำอาหาร
ครับ
ทำร้านอาหารขายมาตลอด
ครับ
เริ่มจาก ฮะจีอับดุลลอฮ์พุ่มอ่อน
ครับ
ซึ่งเป็นคุณปู่ผมเนี่ย
อืม
เป็นเจ้าตำรับผัดไทยซึ่งอร่อย อร่อยที่สุดใน3โลก
ครับ ครับครับ
นะครับ ส่วนทุกวันนี้ก็สืบทอดมาอย่างคุณอา
ครับ
หลายๆท่านก็ยัง <coughs> ทำธุรกิจผัดไทยอยู่นะครับอย่างผัดไทยที่แจ้งวัฒนะเนี่ยแล้วก็มีอีกร้านหนึ่งก็อยู่ที่มินบุรีอันนั้นก็คือร้านตระกูล
ครับ ครับ
ร้าน ของฮะยีประเสริฐ
แต่คุณโภชนาแล้วนั้นฮะ
ครับใช่ครับร้านโด่งดังเลยนะครับ
ครับ อืม
ส่วนผมเนี่ย เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยตอนที่ยังทำงานอยู่ที่การบินไทยอยู่ที่คาโก้นะครับ
ครับ ครับ
ก็เผอิญมีเพื่อนเป็นฝรั่งคนหนึ่งนั่งคุยกันถกปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็
ครับ
พูดสะกิดใจขึ้นมาว่าเอ๊ะไอแนวไอเดียของยูไม่ใช่ไอเดีย
ครับ
ของคนรับราชการเนี่ยมันน่าจะไปทำธุรกิจมากกว่าเป็นไอเดียที่เหมาะจะทำธุรกิจเราก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา
อืม ครับ
ว่าเอ๊ะทำไม บ้านเราทุกคนมีร้านอาหารหมดเลย
ครับ
นะครับคือมีพรสวรรค์ทางด้านการทำร้านอาหาร
อืม
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่า
ครับ
น่าจะทำก็ประกอบกับมีคนมาเสนอ ให้เช่าร้านอาหารที่ ซอยมัสยิดกิ่งเพชร
อ๋อแถวพญาไทเนี่ยนะครับครับ
ราชเทวีพญาไทครับพญาไทนะครับคนเยอะมากนะครับก็เป็นห้องตึกแถวนะครับเป็นตึกแถวห้องหัวมุมพอดี
ครับ อืม ครับ
ก็กับภรรยาสองคนไปทำก็ภรรยานี่ก็ ลาออกจากงานเลยเดิมทีเธอเป็นพยาบาลนะครับ
ครับ
เราออกมาดูแลร้านส่วน
ให้ลาออกมาเลยเหรอครับบัง
ครับผมครับคือเราประเมินดูแล้วเนี่ยมันมีโอกาสทางธุรกิจมากกว่า
ครับ อืม
ส่วนผมเนี่ยก็เป็นเสาหลักอยู่ก็ยังทำงานอยู่ที่บริษัทการบินไทยอยู่แต่ว่าทุกเย็นกลับมาต้องมาเปลี่ยนกัน
ครับ ครับ อื
พอเรามาถึงเราก็รับช่วงต่อกลางวันก็จะเป็นภรรยาทำไปพอตอนเย็นเราก็มารับช่วงต่อทำผมจากเดิมทำอาหาร
ม ครับ ครับ
ไม่เป็นเรื่องเลยนะครับ
ครับ
จนสุดท้ายก็ต้องเป็น
อืม
แล้วก็ไปได้สูตรบางอย่างเนี่ยจากที่ครัวการบินไทยมาด้วยนะครับก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงอยู่ที่นั่นเนี่ยก็ถามกันไปเอามา
อ๋อ
adapt เอามาปรับปรุง
ครับ
ในธุรกิจของเรา ก็ไปได้ดีแล้วก็ย่านนั้นเนี่ยมันจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นมุสลิมเนี่ยมาเยอะ
ค่อนข้างเยอะฮะครับครับ
เยอะนะครับ เยอะเลยล่ะนะครับเขาก็พักอยู่แถวปทุมวันบ้างราชเทวีบ้างก็เดินเดินมา
อืม ครับ
ก็เราก็ได้เปรียบตรงที่เรามีพื้นภาษาอังกฤษที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
ทั้งสองคนก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีแล้วก็นอกจากฮาลาลแล้วเนี่ยเราเน้นตอยีบันด้วยเราเน้นความสะอาดด้วย
ครับ อืมฮาลาลันตอยีบัน
แล้วก็ decorating ของร้านเนี่ย ปีนั้นผมจำได้เป็นปีที่เขากำลังบูมเรื่องการท่องเที่ยวประเทศไทย
ครับ
ผมก็ไปขอไอ้โปสเตอร์ การท่องเที่ยวไทยนะครับ
ครับ
มาแต่งร้าน
อืม
ทำให้ร้านเนี่ย ดูสวยงามแตกต่างจากร้านอื่นๆในย่านนั้น
ครับ
อาหารก็รสชาติก็เป็นสากลมากขึ้นนะครับเป็นสากลมากขึ้นแล้วก็
ครับ
เราสามารถต้อนรับ ลูกค้าเนี่ยได้หมดครับทั้งไทยจีนมาเราสามารถสื่อสารได้มันก็เลยเป็นจุดให้ขายดีขายดีมากตอนนั้นโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยมากนะครับ
อืม ครับ ทำหลายปีไหมบางตอนนั้น
ทำอยู่ประมาณ2-3 ปีครับประมาณ
ครับ
นั้น
ย้อนหลังกลับไปหลายปียังครับตอนนี้
หลายปีเลยครับหลายปีเลยครับคือพอเสร็จแล้วพอหลังจากที่เราทำเนี่ยมันทำได้ดีมากแต่ว่าเนื่องจากมันไม่ใช่มันเป็นตึกเช่า
ครับ ครับ
พอมีการ ขอปรับราคาค่าเช่าเนี่ยค่าเช่ามันสูงเกินกว่าที่เราจะรับได้
ปรับกระโดดขึ้นมาเลย
กระโดดไปเลย
คือไม่ใช่ก้าวมันไม่ใช่เป็นขั้นบันไดนะคือ
ไม่ใช่ครับบันไดมัน
จากชั้นหนึ่งเข้าไปชั้น10เลยก็
ครับมันเป็นผมว่าเกินกว่าชั้น10
อืม ครับ
ซึ่งเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราไม่รับดีกว่าครับ
อืม ก็เลยหยุดเลย
ครับก็เลยหยุดเลย
ไม่ได้คิดจะย้ายไปเปิดสาขาอื่นทำที่อื่น
ตอนนั้นคิดเหมือนกันนะครับแต่ว่า
ครับ
เริ่มคิดว่า ถึงเวลาที่จะมีลูกแล้วเพราะตอนนั้นที่ทำตอนนั้นเรายังไม่มีลูก
อ๋อ แสดงว่าหลายปีมากแล้วนะ
หลายปีครับ
ครับ
พอถึงจุดที่ว่าเอ๊ะเราควรจะถึงเวลาที่ครอบครัวจะควรจะสมบูรณ์มากกว่านี้แล้วควรที่จะมีลูกก็เลยยุติไอ้ธุรกิจด้านนั้นแล้วเราก็เป็นเรียกว่าทำงานคนเดียวละเลี้ยงครอบครัวคนเดียว
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็ให้ภรรยาก็มีลูก
อ๋อครับครับ
นะครับ ครับ
ก็นั่นก็คือประสบการณ์อย่างน้อย2-3 ปีในการเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็เป็นผู้ประกอบการโดยเฉพาะยิ่ง
ครับ ครับผมครับ ครับ ครับ
ธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันพูดง่ายๆว่ามีความท้าทายค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
มากมากมาก
ปัจจัยแวดล้อมอุปสรรคต่างๆมีเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ใช่ใช่
คือการถูก complain ต่างๆจากลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเราไม่รู้เขาเข้ามาแต่ละคนเนี่ยรสชาติความถูกอกถูกใจของแต่ละคนมันจะขนาดไหนยังไงบ้าง
อันดับแรกเราต้องแสวงหาให้ได้ก่อนว่ากลุ่มลูกค้าของเราคือใคร
ครับอืม
กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยคือใครแล้วก็ทำให้
ครับ
Product ของเราเนี่ย meet requirement ของลูกค้ากลุ่มนั้น
ครับ
อย่างตอนนั้นเราเน้นกลุ่มลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับมาซึ่งเขาจะ
ครับ
ทานเขาชอบอาหารมุสลิมซึ่งไม่ใช่ข้าวหมกหรือว่าข้าวหมกหรือว่าซุปหางวัวซึ่งมันค่อนข้างที่จะมีอยู่
ครับ ครับ
เกลื่อนเกลือทั่วไปครับ
อืม
เราก็จะเน้นอะไรอื่นที่หลากหลายแตกต่างกว่า
ครับ
ครับผมแล้วเขาจะชอบมากเลย
ครับคือพูดง่ายๆว่าบังเนี่ยรู้ว่าอันไหนคือจุดแข็งจุดอ่อน
ครับ
สิ่งที่จะต้องเสริมเข้าไปสิ่งไหนจะต้องไม่จำเป็นก็ตัดออก
ใช่ถูกต้องครับ
ครับ
หาลูกค้าให้ได้และให้หาให้ได้ว่าลูกค้าเขาต้องการอะไร
ครับ อืมเอาละครับบังมีคำถามที่อยากจะให้บังสะท้อนถึงสังคมมุสลิมทั้งหมด เรามองเห็นถึงเรื่องหลักการบริหาร คือมองในภาพรวมๆเนี่ยจะเห็นว่าพัฒนาการของสังคมมุสลิมในด้านของการทำธุรกิจเนี่ยวันนี้มีการตื่นตัวกันเรื่องของการทำธุรกิจค่อนข้างมากมายเลยทีเดียว คนรุ่นใหม่มีความพร้อมกว่าคนรุ่นเก่าในแง่ของ การเตรียมความพร้อม การหาข้อมูลเข้าถึงแหล่งข้อมูล การวิเคราะห์ การปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง แล้วก็รวมถึงการปรึกษาหารือกันระหว่างกลุ่ม เสร็จแล้วตกผลึกเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นบวกเป็นลบ จะเป็นไฟเขียวหรือไฟแดงจะหยุดจะไปหรือจะเริ่มหรือไม่เริ่มอย่างไร วันนี้ถ้าให้บางมองในฐานะที่เป็นนักผู้บริหารคนหนึ่ง แล้วก็มีความรู้มีประสบการณ์ ผ่านหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก รวมทั้งในเรื่องของการเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย
ครับ
จะแนะนำท่านผู้ชมหรือว่าสังคมมุสลิมอย่างไร ในกรณีของการเริ่มทำธุรกิจว่าหลักการบริหารขั้นต้นควรจะเริ่มที่ไหนแบบไหนอย่างไรก่อนครับ
ในสังคมมุสลิมปัจจุบันเนี่ยนะครับเนื่องจากการสื่อสารมันมีการพัฒนามากขึ้นนะมีการรวมกลุ่มรวมตัวกันมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
เรามีไลน์กลุ่มเฉพาะของคนซึ่ง สนใจ
ครับ
ชอบทางด้านการบิน
อืม
นะครับเราเรียกว่า Thai Muslim Aviation หรือ TMA เนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นคนซึ่งสนใจการบินมารวมกันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกัน
ครับ อืม
ผมก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับแล้วผมก็
ครับ
ภาวนาเลยว่า
อืม
อยากจะให้พี่น้องมุสลิมเราเนี่ยคนรุ่นใหม่นะครับมีโอกาสที่จะมาแสวงหาโอกาส
ครับ
ในงานในธุรกิจการบิน มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นะครับไม่ใช่เฉพาะในธุรกิจการบินนะครับ
ครับ
อย่างธุรกิจอื่นอย่างเช่นวงการแพทย์เนี่ยเราก็อยากให้คนมุสลิมเราเนี่ยมีโอกาสเข้ามาทำมากขึ้น
ครับ อืม
โดยการ แสวงหาโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่แสวงหาช่องทางให้กับเขา
ครับ ครับ
มีแหล่งงานที่นี่สายการบินนี้เปิดรับคนอยู่นะ
อืม
เราก็สื่อสารออกไป
ครับ
แล้วก็รวมถึงเราส่งข้อมูลไปให้ตามต่างจังหวัดด้วยนะครับพี่น้องเราที่อยู่ต่างจังหวัดที่เชียงใหม่ที่ภูเก็ตที่ทางอีสานเนี่ย
อืม ครับ
ให้รับรู้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อที่จะ มีโอกาสที่จะแสวงหางานนะครับอันนี้ก็เป็นความ
เป็นความพัฒนาโอเค
พัฒนา
ครับ
ของสังคมมุสลิมแล้วประกอบกับทุกวันนี้คนมุสลิมเราก็เดินทางเยอะขึ้นนะครับเขาก็มีโอกาสไปเห็นเดี๋ยวนี้กลับมาเนี่ยสังเกตร้านอาหารมุสลิมเนี่ยจากเดิมที่มีข้าวหมกแล้วก็ซุปเป็นพื้นนะครับ
ใช่ครับใช่ฮะ <laughs> ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้หลากหลายนะครับมีทำเป็นสเต็กอาหารยุโรป
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ครับ
มีการทำเป็นอาหารญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้อาหารญี่ป่นมุสลิมทำเยอะนะฮะแล้วก็ไป
ครับ ใชุ่ฮะ ใช่ครับเริ่มเกิดขึ้นมาหลายตัวแล้วครับ
เกิดแล้วไปได้ดีนะครับ แล้วก็มีหลากหลายแตกเป็นอาหารอิตาลีซึ่ง
อืม
พวกเราเนี่ยกำลังซื้อมีนะครับไม่ใช่ว่าเป็นกลุ่มชนที่ไม่มีกำลังซื้อมีกำลังซื้อสูงด้วย
อืม ครับ ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าไอ้ product ที่จะแสวงหามานำเสนอกับเขาเนี่ยมันมีตัวเลือกน้อย
อืม
ณปัจจุบันพอมีการสื่อสารเดินทางมีการเปิดความคิดที่กว้างมากขึ้น
ครับ
มีการรวมกลุ่มรวมตัวกันของกลุ่มคนซึ่งช่วยสนับสนุนช่วย support
ครับ
มันก็เลยต่อยอดให้มีธุรกิจต่อเนื่องขึ้นมากับมุสลิมมากขึ้น
อืม
ข้อสำคัญคือ รวมตัวกันให้ได้
ครับ
นะครับแสวงหาข้อมูลแสวงหาโอกาสดีๆ
อืม
มานำเสนอซึ่งกันและกัน
ครับ
จริงๆแล้วหลักการอิสลามเราสอนเอาไว้ดีทั้งหมดเลยนะครับในกุรอานในสุนนะนบีเนี่ยมีหลักการที่ดีทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าเราอาจจะ
ครับ อืม
ไม่ค่อยแสวงหาเท่าไหร่หรือว่าบางทีมาแล้วก็ไปต่อยอดไปแตกลายกันในทางที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับต้องย้อนกลับมาต้องมากลับมาแสวงหาที่ตัวคำสอนนะครับ
ครับ ครับ อืม ดูเหมือนว่าเราจะใกล้ชิดกับหลักคำสอนแต่จริงๆแล้วในทางปฏิบัติเราอาจจะกำลังเดินสวนทางกับหลักคำสอนอยู่ก็ได้เพราะนั้นหันกลับมาดูหลักคำสอนใหม่
ครับ ย้อนกลับมาดูต้นตอ
อืม
นะครับย้อนกลับมาดูต้นตอ
ครับ
พยายามศึกษา
ครับ
อ่านให้มาก
ครับ
อ่านให้มากศึกษาด้วยตัวเองให้มาก
ครับ
นะครับไปบางทีไปฟังคนอื่นมาเนี่ยบางที ผิดเพี้ยนไป
อืม
อ่านด้วยตัวเองศึกษาด้วยตัวเองเราจะรู้ต้นตอเราจะรู้ว่าคำสอนที่แท้จริงคืออะไรแล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นนะมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเรา
ครับ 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 ครับในช่วงท้ายตรงนี้ อยากให้บังได้พูดถึง อาชีพในธุรกิจการบินแล้วก็อยากจะแนะนำน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ที่กำลังชมรายการอยู่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีลูกมีหลานที่อาจจะชมรายการอยู่ตรงนี้ว่าถ้าคนเหล่านั้นสนใจที่จะให้ลูกให้หลานได้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทการบินไทยเนี่ยใน สาขาวิชาชีพที่แตกต่างหลากหลายตรงนี้เนี่ย จะต้องทำตัวยังไงบ้างครับและต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับบัง
ไม่ใช่เฉพาะการบินไทยครับบริษัทอื่นๆมากมายคือตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ย อุตสาหกรรมการบินมีการขยายตัวอย่างมากนะครับขยายตัวมากเลย
ครับ ครับ
คงจะเห็นเป็นข่าวว่านักบินขาดแคลนเป็นพันๆตำแหน่ง
ใช่ฮะใช่ครับ
นะครับ ไม่ใช่เฉพาะนักบินอย่างเดียวนะช่างอากาศยาน
อืม
พนักงานควบคุมการจราจรทางอากาศพนักงานบริการภาคพื้น <coughs> พนักงานครัวการบินทุกอย่างเนี่ยที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการบินเนี่ยขาดแคลนหมดนะครับแล้วมันเป็นวิชาชีพที่ต้องการความรู้ความสามารถเฉพาะ
อืม ครับ
นะครับต้องการคนที่พร้อมแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยมันมั่นคง
ครับ ครับ
เป็นอาชีพที่มั่นคง
ครับ
ผมก็เห็นว่ามัน สนับสนุนนะครับว่าให้
อืม
มุสลิมเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามา ในวงการนี้เราจะเป็นแหล่งที่จะรวบรวมข้อมูลต่างๆที่มีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้ในการที่จะมาสอบมาสัมภาษณ์อะไรต่างๆแล้วก็เผยแพร่กับพี่น้องมุสลิมของเรา
ครับ ครับ เอาละครับสำหรับในวันนี้ก็ใกล้หมดเวลาลงแล้วครับในช่วงท้ายตรงนี้นะครับทางรายการก็มีของที่ระลึกที่จะฝากให้กับ บังมูฮำหมัดนะครับอันนี้จะเป็นร่มแล้วก็เป็นกระเป๋าจากโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นะครับ
ครับ ขอบคุณครับยะซากัลลอฮุคอยรอนครับ
แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ชุดล้างรถจากบริษัทโพลีเคม
ครับ
จำกัดมหาชนนะครับโดยคุณสามารถบุญชาทิพย์นะครับก็ฝากไว้
ครับของบางสามารถนี่เอง
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
นะครับท่านผู้ชมครับก็ฝากไว้นะครับกับช่วงของเคล็ดลับทำกินวันนี้เราได้รับเกียรติจาก บังสมัตนะครับหรือว่าบังมูฮำหมัดพุ่มอ่อน2สัปดาห์ที่นั่งพูดคุยกันวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมคงได้รับความรู้มากมายเลยทีเดียวจากการพูดคุยใน2สัปดาห์เต็มตรงนี้ท่านผู้ชมที่มีคำแนะนำติชมประการใดติดต่อมาได้ตามหมายเลขแล้วก็ แฟนเพจ Facebook แฟนเพจตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับช่วงท้ายของรายการในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านเลยนะครับและขอขอบคุณร้านโปรเคมคาเฟ่ที่ให้เกียรติเป็นผู้เอื้อเฟื้อสนับสนุนในเรื่องของการ ใช้สถานที่ในการถ่ายทำรายการวันนี้และขอขอบคุณบังมูฮำหมัดมากๆเลยนะครับ
ยินดีครับ
ที่สละเวลา 2 สัปดาห์เต็มมาพูดคุยให้ความรู้กับท่านผู้ชมผ่านทางช่วงของเคล็ดลับทำกินในวันนี้ครับพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้กับรายการ TMMAHAKIN สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนครับบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุม
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ร้านหลังรามเมี่ยงปลาเผา สาขาเจ้าคุณทหาร ก๋วยเตี๋ยวดงมูลเหล็ก บายหลังรามเมี่ยงปลาเผา สาขาเจ้าคุณปาร์ค โทร 081-803-0790 อามีนบริการ จองคิวจัดเลี้ยงโทร 081-982-2194 ทรายล้าง จำหน่ายและจัดส่งทรายล้าง โทร 086-428-8817 โรงแรมโรมิน่าแกรนด์โฮเทล โรงแรมมุสลิมแห่งเมืองเชียงใหม่ โทร 083-876-3398 เดินทางเพิ่มศรัทธา เรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อเป็นบทเรียน รุสลันเซ็นเตอร์ ฮัจญ์แอนด์อุมเราะห์ ดาลี ให้คุณค่ามากกว่าความสะอาด ร้านโปลิเคมคาเฟ่ โทร 081-172-1627
You can always tell when Allah remembers you. Just remember Allah, that's all you have to do. All you have to do to have Allah remember you is just remember Allah Jalla Jalaluhu.